เรามักจะคิดกันนะคะว่าถ้าจะเปลี่ยนอะไรใหญ่ ๆ ในชีวิตเนี่ย โหต้องใช้ความพยายามเยอะ หรือไม่ก็ต้องมีเวลามาก ๆ เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คนส่วนใหญ่ก็คิดแบบนั้นนะ
แต่มีแนวคิดหนึ่งค่ะของจิมโรนเอ่อนักคิดนักสร้างแรงบันดาลใจคนสำคัญเลย เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเวลาอาจจะมีค่ามากกว่าเงินด้วยซ้ำ
อืม น่าสนใจนะครับ ทำไมล่ะครับ
เพราะเงินหมดไปหาใหม่ได้ แต่เวลาหมดแล้วหมดเลยค่ะ วันนี้เราเลยอยากจะมาเอ่อเจาะลึกแนวคิดนี้กันจากเนื้อหาของคุณจิมโรนนี่แหละค่ะ
ครับผม
มาดูกันว่าไอ้พลังของเวลาแค่ ห้า นาทีที่เราอาจจะเออมองข้ามไปเนี่ย มันจะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ยังไง โดยเฉพาะวันที่แบบโอ้ไม่ว่างเลยข้อมูลเยอะแยะไปหมด มาลองดูกันค่ะ
ครับ น่าสนใจมากเลย
หัวใจสำคัญเลยนะคะ เขาเรียกว่ากฎ ห้า นาทีค่ะ
กฎ ห้า นาที
ใช่ค่ะ ฟังดูง่ายมากๆเลยคือ ก่อนจะล้มเลิกอะไรเนี่ย ลองฮึดทำต่ออีกนิด อีกแค่ ห้า นาทีพอ
อ๋อ
หรือแบบก่อนจะหยิบมือถือมาไถฟีดเล่น ลองตั้งสมาธิกับงานตรงหน้าต่ออีกสัก ห้า นาที
อืมอืม
หรือแม้แต่ตอนที่มีคนชวนทำอะไร แล้วเราคิดว่าเฮ้ยไม่มีเวลาหรอกนะ ลองลองแบ่งให้มันแค่ ห้า นาทีดูก่อน
เหมือนให้โอกาสมันก่อนว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ ดูเหมือนเล็กน้อยนะคะ แต่จุดที่น่าสนใจจริง ๆ คือจิมโรนเขาเชื่อว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องแบ่งเวลา แต่มันคือการเอาชนะไอ้ความรู้สึกไม่อยากทำข้างในใจเราอะค่ะ
ครับ ครับ เข้าใจเลย
เพราะความสำเร็จส่วนใหญ่มันมันไม่ได้มาจากการก้าวกระโดดครั้งเดียวนะคะ แต่มันมาจากการสะสมวินัยเล็กๆน้อยๆแบบนี้แหละค่ะทำทุกวัน
ใช่เลยครับ สิ่งที่น่าสนใจมากคือจิมโรนเขามองว่าความสำเร็จเนี่ยจริง ๆ แล้วมันเป็นผลลัพธ์ตามธรรมชาติเลยนะครับ
ธรรมชาติยังไงคะ
คือเมื่อเราเอาหลักการง่าย ๆ พื้นฐานเนี่ยแหละ มาทำสม่ำเสมอ ผลลัพธ์ดีๆ มันก็เกิดเอง เขาเน้นมากเลยนะครับว่าการใช้เวลาแค่ ห้า นาทีเนี่ย แต่ถ้าเราตั้งใจจริง โฟกัสกับมันจริง ๆ นะครับ
ค่ะ
มันให้ผลดีกว่าการใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงแต่แบบสับสนฟุ้งซ่านไม่มีทิศทางอะครับ
อ๋อ อ๋อ จริงด้วยค่ะ
มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งครับ ชายคนหนึ่งชีวิตยุ่งมาก แบบว่าทำงานสองที่เลยนะ มีครอบครัวต้องดูแลอีก คือคิดว่าไม่มีทางหาเวลาทำอย่างอื่นได้แล้วล่ะ
ค่ะ นึกภาพออกเลย
จิมโรนก็แนะนำง่ายๆเลยครับ ลองอ่านหนังสือดูวันละ ห้า นาทีพอ
แค่ ห้า นาที
ใช่ครับ แค่ ห้า นาที ผลคือ พอผ่านไปปีหนึ่งนะครับ ชายคนนี้อ่านหนังสือจบไปตั้งหลายเล่มแน่
โห
มุมมองชีวิตเขาเปลี่ยนไปเลย รายได้ก็ดีขึ้นด้วย นี่มันไม่ใช่เรื่องมหัศจรรย์อะไรนะครับ แต่มันคือพลังของการเริ่มเล็กๆ แล้วก็ทำซ้ำๆ เห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆ นั้น มันทลายกำแพงความเชื่อที่ว่า ฉันไม่มีเวลาไปได้เลย
พอฟังแบบนี้แล้วมันมันเห็นภาพพลังทวีคูณชัดขึ้นเลยนะคะ ห้า นาทีต่อวันอาจจะดูนิดเดียวเอง แต่ถ้าทำทุกวันจริง ๆ ปีหนึ่งก็เอ่อรวมกันได้ตั้ง สามสิบ กว่าชั่วโมงเลยนะ
ใช่ครับ เยอะมากนะฮะ ถ้าคิดดูดี
ลองนึกภาพตามนะคะ สามสิบ ชั่วโมงเนี่ย ถ้าเราเอาไปใช้เขียนบันทึก ทบทวนตัวเอง หรือยืดเส้นยืดสายนิดหน่อยเพื่อสุขภาพ หรือวางแผนเล็กๆ น้อยๆสำหรับวันพรุ่งนี้
ครับ
หรือแค่อ่านหนังสือวันละนิดอย่างที่คุณว่า หรือส่งข้อความขอบคุณใครสักคน มันจะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ขนาดไหนกันนะ
จริงครับ เล็กๆ น้อยๆ แต่มันสะสมได้
แล้วก็อีกอย่างค่ะ การใช้ ห้า นาทีแรกของวันอย่างมีสติ เช่น ทบทวนเป้าหมาย หรือนั่งสมาธิสั้นๆ ก็เหมือนเราตั้งเข็มทิศให้วันนั้นๆ เลยนะคะ
ถูกต้องครับ แล้วถ้าเราเชื่อมโยงไอเดียนี้ไปอีกนิดหนึ่งนะครับ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าการรีเซ็ตใน ห้า นาที
การรีเซ็ตใน ห้า นาที อันนี้น่าสนใจค่ะ คือยังไงคะ
คือมันมีประโยชน์มากเลยครับ เวลาที่เราแบบรู้สึกเสียสมาธิ หรือเจออะไรสะดุดจนหลุดจากสิ่งที่ตั้งใจจะทำไปแล้ว
อ๋อ เข้าใจค่ะ เป็นบ่อยเลยค่ะ
แทนที่จะปล่อยเลยตามเลย หรือรู้สึกแย่กับตัวเองไปเลยนะครับ ลองใช้เทคนิคนี้ดู คือ หนึ่ง หาที่เงียบๆแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
สอง หายใจลึกๆ ดึงสติตัวเองกลับมาก่อน สาม ลองดูซิว่าอะไรนะที่เราเสียสมาธิเมื่อกี้
อืมอืม
สี่ ทบทวนเป้าหมายเราอีกที แล้วก็ ห้า สำคัญมาก เริ่มลงมือทำอะไรเล็กๆ ก็ได้ ที่มันเกี่ยวกับเป้าหมายนั้นทันทีเลย
อ๋อ ลงมือทำเลย
ใช่ครับ เพื่อเป็นการบอกตัวเองว่า เฮ้ย ฉันกลับมาแล้วนะ ไม่ได้หลุดไปไหน ใจความสำคัญคือการกลับมาให้เร็ว ไม่ใช่การโทษตัวเอง แล้วก็จำไว้ว่าความสม่ำเสมอเนี่ยสำคัญกว่าความสมบูรณ์แบบเยอะครับ
กลับมาได้เร็วดีกว่าหยุดไปเลยนะคะ
ถูกต้องครับ สะดุดบ้างไม่เป็นไร
นอกจากการดึงสมาธิกลับมาแล้วเนี่ย การใช้ ห้า นาทีค่อยๆ สร้างทักษะใหม่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะ
เป็นไปได้ยังไงครับ ห้า นาที
หลายคนอาจจะคิดว่าจะไปพอทำอะไรได้ แต่จริง ๆ แล้วการฝึกอะไรซ้ำๆทุกวัน แม้จะสั้นๆนะคะ เช่น ลองฝึกพูดหน้ากระจก ห้า นาที เผื่อใครอยากฝึกพูดในที่สาธารณะ
อืม ดีเลยครับ
หรือเรียนศัพท์ภาษาใหม่วันละ ห้า คำ หรือลองฝึกเล่นดนตรีท่อนสั้น ๆ ห้า นาที มันคือการสร้างความคุ้นเคย แล้วก็ค่อยๆ สะสมความชำนาญไปเรื่อยๆ ค่ะ
เหมือนหยอดกระปุกทุกวัน
ใช่ค่ะ เหมือนหยอดกระปุกความรู้หรือทักษะทุกวันเลย จุดสำคัญคือการเอาชนะความขี้เกียจตอนเริ่มต้น แล้วก็ทำให้มันกลายเป็นนิสัยให้ได้ค่ะ
ประเด็นเรื่องนิสัยนี่สำคัญมากครับ และมันก็นำไปสู่แนวคิดที่ผมว่าลึกซึ้งไปอีกขั้นนะ คือคำสัญญา ห้า นาที
คำสัญญา ห้า นาที
ครับ อันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับแค่การบริหารเวลาแล้วล่ะ แต่มันเกี่ยวกับเรื่องความซื่อสัตย์กับตัวเอง ความเชื่อมั่นในตัวเอง
อืม
คือจิมโรนเขาชี้ว่าการที่เราสามารถรักษาสัญญาเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ให้ไว้กับตัวเองได้สำเร็จนะครับ เช่น ฉันจะอ่านหนังสือ ห้า นาทีทุกวัน หรือฉันจะนั่งสมาธิ ห้า นาทีก่อนนอน
ค่ะ
แล้วเราทำมันได้จริง ๆ ทุกวัน มันเหมือนเราพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นนะครับว่า เออ เราพูดแล้วทำได้นะ
อ๋อ สร้างความมั่นใจให้ตัวเอง
ใช่ครับ การทำแบบนี้ซ้ำๆ มันจะค่อยๆ สร้าง self respect ขึ้นมา แล้วก็ความเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองหรือ self efficacy
ค่ะ
กลับกันเลยนะครับ ถ้าเราผิดสัญญาเล็กๆ น้อยๆ กับตัวเองบ่อยๆ แม้จะดูไม่สำคัญเลยนะ แต่มันกัดกร่อนความเชื่อมั่นเราไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัวทำให้เราเริ่มสงสัยในตัวเองว่าเราทำได้จริงหรือเปล่า
โห ลึกซึ้งจังค่ะ
ดังนั้นการรักษาคำสัญญา ห้า นาทีพวกเนี้ย มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องของการทำกิจกรรมนั้นๆ ให้เสร็จไปนะครับ แต่มันคือการฝึกวินัย แล้วก็สร้างรากฐานทางจิตใจที่แข็งแกร่งมากๆ ซึ่งจำเป็นสุดๆ เลยสำหรับการจะไปให้ถึงเป้าหมายใหญ่ ๆ ในระยะยาว มันคือการบอกตัวเองว่า ฉันพึ่งพาตัวเองได้นะ
ฟังดูแล้วทั้งหมดนี้มันมันหมายความว่าพลังที่แท้จริงอาจจะไม่ได้อยู่ที่ระยะเวลา ห้า นาทีเป๊ะๆนะคะ แต่อยู่ที่การตัดสินใจลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ความตั้งใจที่เราใส่ลงไปในช่วงเวลานั้นมากกว่า
ใช่เลยครับ การกระทำเล็กๆ ที่ต่อเนื่องนี่แหละครับ มันสร้างแรงกระเพื่อมที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เราคิดได้เยอะเลย
งั้นสรุปหัวใจสำคัญของการคุยกันครั้งนี้ก็คือ การลงมือทำสิ่งต่างๆ อย่างตั้งใจ แม้จะแค่ ห้า นาที แต่ถ้าทำสม่ำเสมอมันช่วยเราได้เยอะเลยนะคะ
ครับผม
ทั้งสร้างนิสัยใหม่ เอาชนะความขี้เกียจ ดึงสมาธิกลับมาเวลาวอกแวก พัฒนาทักษะทีละนิด
ข้อคิดสุดท้ายที่อยากฝากไว้ก็คือ การเดินทางที่ยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตามนะครับ มันเริ่มต้นจากการตัดสินใจที่จะก้าวออกไป
ค่ะ
และบางทีการตัดสินใจและการลงมือก้าวแรกนั้นน่ะอาจจะใช้เวลาแค่ ห้า นาทีจริง ๆ ก็ได้นะครับ ก้าวเล็กๆ ที่เราเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องเนี่ย อาจจะเป็นก้าวที่สำคัญที่สุดในชีวิตเราเลยก็ได้
เป็นข้อคิดที่ดีมาก ๆ เลยค่ะสำหรับผู้ฟังที่อยู่กับเราในวันนี้นะคะ ก็อยากจะชวนลองแสดงความคิดเห็นเข้ามาหน่อยค่ะว่า ฟังแล้วได้เรียนรู้อะไรจากการคุยกันครั้งนี้บ้าง
ครับ แบ่งปันกันได้นะครับ
แล้วคิดว่าจะลองเอาหลักการ ห้า นาทีนี้ไปปรับใช้กับเรื่องอะไรในชีวิตประจำวันได้บ้างคะ เผื่อเรื่องราวของท่านจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่น ๆ ได้ด้วยนะคะ
ใช่เลยครับ และแน่นอนครับ อย่าลืมติดตามช่อง Brief and Better นะครับ พวกเราคัดสรรเนื้อหาดีๆ เพื่อช่วยให้ทุกคนประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้ เพราะเราอยากเห็นคนไทยทุกคนไปถึงเป้าหมายครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ